นี่
โอ้โห
คือต้องบอกว่าลำพังอะ เหลืองก็หายาก แต่แดงเนี่ย นะแดงคือ หายากกว่าเหลือง ชินราชหลวงพรหมโยธีมาแห่
ครับมือออกเหรียญ ออกแล้วก็
ผมอะ บอกเลยนะแปลกใจ ทำไมชินราชหลวงพรหมโยธีอะหน้าเหมือน พระชัยมงคลจินดาหลวงพ่อวัดไร่ขิง เหมือนไหมหน้าเหมือนพระชัยมงคลจินดาวัดไร่ขิงไหม
เหมือนไหมครับพี่ เหมือนครับ
อ่ะ
ช่างคนเดียวกันไหมครับอาจารย์
ต้องคนเดียวกันเป็นแน่แท้
เชิงช่างเดียวกัน
นี่ นาทีเดียวพอ ชินราช วัดสุทัศน์ นี่ ที่เขาเรียกว่าหลวงพรหมก็คือไม่ใช่เป็นพระนี่เป็นหลวงนะขุนหลวงพรหมโยธี เป็นผู้นะ เขาเรียกว่าดำริสร้าง นาทีเดียว
นาทีเดียวครับเปิดแรกมาเวลาเดิน โอ้โหหลวงพรหมโยธี มาแล้วครับเปิดแรก
นี่
5,000 บาท เวลาเดินแล้ว
ต้องบอกว่าแล้วองค์ที่แบบหน้าชัดๆสร้อยสังวานเป็นเม็ดเด้งๆแบบนี้ไม่ค่อยเจอ
มาที่ 5,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
นี่เจ้าคุณศรีสวนเสกนะครับ
เข้าพิธีวัดสุทัศน์ครับรุ่นนี
ก็เหมือนชินราชอินโดจีนอะ
้
ทำที่วัดใหญ่พิโลกแล้วก็มาเข้าพิธีวัดสุทัศน์
ใช่ มาที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 7,500 บาทแล้ว มาที่ 7,500 บาทมาที่ 7,700 บาทครับราคาสุดท้าย เพิ่งเคยเห็นสวยขนาดนี้ครับหูตาจมูกติดชัดเลย
นี่
โอ้โหพี่อยู่ที่ 7,700 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 7,700 บาทมาที่ 8,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้นี่เห็นไหมฮะพระดีๆที่
แบบโอ้โห
พระดีๆที่เราไม่ค่อยได้เห็น
อยู่ที่ 8,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 8,000 บาทแล้ว
แล้วองค์นี้เป็นองค์ที่หน้าตาสวยเหมือนพระชัยมงคลจินดาวัดไร่ขิงเลยผมจะบอกให้
มาที่ 8,100 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 8,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 8,500 บาทแล้ว
นี่
ปิดไปดิ พี่คณาทิพย์นะครับ
โอ้นี่พี่วันเนี้ย
8,500 บาทถ้วน
ได้กันคนละองค์สององค์ดีนักแล อันนี้เป็น นะ พระชัยวัดแหลมฟ้าผ่า
ประมูลครับชัยวัดแหลมฟ้าผ่า
นี่
โอ้โห
คือต้องบอกว่าลำพังอะ เหลืองก็หายาก แต่แดงเนี่ย นะแดงคือ หายากกว่าเหลือง
ครับจริง
นี่ อันนี้คือแบบเดิมๆไม่ได้ใช้เลย
สุดยอดของดีสายวัดสุทัศน์
ก็ต้องบอกว่าพระชัยวัดแหลมฟ้าผ่าถ้าเป็นเซียนยุคเก่าต้องรู้หมด อ้าวแล้วทำไมเซียนยุคใหม่ไม่รู้ไม่มีของไง
ใช่
ของมีจำนวนจำกัดเทตามเลิกมีจำนวนน้อย แล้วคุณคิดว่าคนที่จ่ายตังค์ซื้อหรือแย่งกันซื้อเนี่ยเขาซื้อพระหาง่ายหรือพระหายาก
อยากได้ครับอาจารย์องค์นี้โอ้โหเนื้อแดงหายากกว่าเข่าเพื่อน
ธรรมดาครับในพระหล่อยังไงแดงก็แพงกว่าเหลือง
เด็ดทุกองค์จริงครับแหลมฟ้าผ่า
เพราะว่าคือสมัยก่อนอ่ะที่แดงแพงกว่าเหลืองเพราะว่าเขาผสมโลหะกันเองใช่ไหม ผิวแดงเนี่ย นะคนทำเก๊เนี่ยเขาจะไปซื้อทองเหลืองโรงงานมาหล่อ มันก็จะไม่ออกแดง พระในอดีตพระโบราณเนี่ยแดงก็เลยแพงกว่าเหลือง นั่นแหละครับมีทริคอยู่แค่นี้ว่าคนทำเก๊เขาไม่มีโลหะมาผสม
พอหลีเจ้าพี่ซี
โอ้โหนี่ของจริง นี่พ่อลีปูเผือกกิ่งแก้ว พ่อบุตรบางปรากฏ และเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์
สวยเดิม แชมป์เลยครับองค์นี้
ก็ไม่รู้จะบรรยายสรรพคุณว่าแชมป์ยังไงอะนะ เพราะว่าที่เห็นนี่คือเนื้อแดงและไม่ได้ผ่านการใช้เลย
แสงบวกลบ
เพียงแต่ว่าคนจะรู้ไหมว่าหน้าตาแบบเนี้ย บางคนเนี่ยได้ยินนะพระชัยวัดแหลมฟ้าผ่าแต่หน้าตาเป็นยังไงไม่รู้อะ เพราะไม่มีของจริงให้เห็น
ใช่ โอ้โห
อย่างเงี้ยแหละครับเขาเรียกว่าพระนะพระเครื่องนะ อมตะยอดนิยม ของที่มีความต้องการแต่ไม่มีของในวงการแล้ว นะอันนั้นก็คือเขาเรียกว่า เวลาผ่านไป ปีนี้100,000เขาไม่ยอมขายปีหน้าก็ต้องไปง้อเขา150,000 150,000ไม่ขายเขาขยับราคาขึ้นไปเรื่อยแต่บ้าหาง่ายๆจะขยับราคาได้ไหมล่ะไม่ได้เพราะไม่ซื้อที่นี่ที่นู่นก็หาได้ แล้วที่สำคัญคือพระชัยวัฒน์ที่ผ่านพิธี นะตามตำรับตำราวัดสุทัศน์นี้ไซ ผู้ที่แขวน นะจะไปทางทิศใดก็มีชัยชนะทุกทิศทุกทาง นั่นแหละครับพระหล่อวัดสุทัศน์จึงถือว่าเป็นพระหล่อนะที่มีอานุภาพสูง นะตลอดมาของวงการพระเครื่องเมืองไทย 2 นาที
เจ้าคุณศรีสนเป็นประธานพิธี2484ใช้ต้นแบบพระชัยปี2483
ลงเว็บพระเปล่าแสนแสนแล้วเหรอสมัยก่อนน่ะถ้าผมจำอะคือถ้าคุณเปิดเจอพระชัยวัดแหลมฟ้าผ่าในเว็บไซต์ต่างๆนะคุณจะไปดูพศด้วยนะ จะมีประมาณปี55 225กี่ปีอะ12
ใช่
ปีแล้ว
ใช่
2548เนี่ย2555 2558
มาแล้วครับเปิดแรก 30,000 บาทเวลาเดินแล้ว
เขาเรียกว่าพระหมดจากวงการไปนานแล้ว นี่
มาที่ 33,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 33,000 บาทแล้ว
ต้องบอกว่าใครที่เป็นเซียนพระ เก่าๆ ต้องพิมพ์บอกเกี่ยวกับพระเครื่องในตำนานเหล่านี้เพราะสำหรับคนที่เข้ามาความเครื่องใหม่ๆเขาไม่เห็น เขาได้ยินแต่เขาไม่รู้หรอกถ้าไม่บอกเขาเพราะเขาไม่มีโอกาสได้เห็น นี่
อยู่ที่ 33,000 บาทมาที่ 35,000 บาทมาที่ 37,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 37,000 บาทแล้วอยู่ที่ 37,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 39,000 บาทแล้ว
เดี๋ยว อันนี้พระพร้อมทองแล้วแดงเจอน้อยกว่าเหลืองชนิด1 ต่อ 10
อยู่ที่ 39,000 บาทครับราคาสุดท้าย
แล้วพระเนี้ยเทในพิธีหมดเลิกหยุดเทตามเลิกด้วย ตามตำราวัดสุทัศน์
มาที่ 40,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับเป็นแสนก็ไม่แพงกับหน้าพระแบบนี้
คือต้องบอกว่าได้ยินแต่ชื่อเจอในเว็บไซต์ก็เป็นเนื้อเหลืองและไม่ได้ผิวเดิมเดิมแบบนี้เก็บสวยชนะสวยกับไม่สวยคนละราคา
หาเจอยากครับวันนะนี้
เรียบร้อยแล้ว
อยู่ที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 42,200 บาท
เลิกรายการนี้ยอมแล้ว
มาที่ 42,200 บาทมาที่ 43,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 43,000 บาทแล้วไม่ข้าม 50,000 อาจารย์ตายแน่
คือต้องบอกว่าเหลืองอ่ะองค์ละ50,000 10 องค์500,000ไม่เท่าแดงองค์เดียว
อยู่ที่ 43,800 บาทที่พี่ณัฐวุฒิครับ
แล้วนี่พร้อมทอง
ล้ำค่าทรงคุณค่ามาที่
และนี่พร้อมทอง
โอ้ยมาที่ 43,300 มาที่ 44,000 บาทมาที่ 44,300 บาทที่พี่ณัฐวุฒิปิดไปแล้วปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับ 44,300 บาท
ผู้มาก่อนการด้วย
ท้วน
คนอื่นที่มา44มา44มาก่อนการตรงเศษห้อยท้าย
พี่อันนี้จังหัวล้อ
โอ้โห ถ้าขาดราคาสับรัวๆ100 เมตรสุดท้ายนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแต่ถามว่าพระแบบนี้แพงไหม
ใช่
แพงยังไงล่ะ ทองด้วยพระด้วย 40,000 กว่าบาท
เคยเห็นแต่พิมพ์ไม่ชัดพี่ณัฐวุฒิ
องค์นี้ถ้าภาษาเซียนโบราณจะเรียกว่าจมูกฝรั่ง ทำไมฝรั่งก็โด่งซะขนาดเนี้ย
โอ้โห
นี่ขอคอมเมนต์พี่ไพโรจน์หน่อยทำไมบอกจมูกฝรั่งก็โด่งซะขนาดนี้จะไม่เรียกฝรั่งได้ยังไงอ่ะ
องค์นี้สวยงามจริงครับพี่ณัฐวุฒิ
นี่ เอาอย่างนี้ดีกว่า จะหาพระชัยวัดแหลมฟ้าผ่าตอนนี้จากเว็บไซต์ไหนได้เอา
โอ้หาไม่ได้แล้วพี่หายาก มีไฮไลท์อะไรบ้างครับวันนี้ อ๋อ
เขาคืออูเซนป้อ
สิบปอ
อุยเสี่ยวป้อนั้นเจ้าชู้ ผมทานนะหนังเรื่องอุยเสี่ยวป้อเนี่ย
ล็อกมือไว้อยู่วินาทวุฒิบอก <laughs> เนื้อแดงหายากส่วนมากจะผิวออกเหลืองภายเงิน
ใช่
แดงนิยมอีก
ต้องบอกว่าสาเหตุที่แดงแพงกว่าเหลืองเพราะคนทำเก๊สมัยก่อนอ่ะมีแค่ไปซื้อทองเหลืองจากโรงงานมาเทหลอกมันก็ไม่มีทางจะออกผิวแดง ถ้าจะออกผิวแดงอ่ะคือต้องผสมโลหะเอง
ใช่ แหลมฟ้าผ่าชื่อสุดยอดครับพี่พัดมงคล มาแรงปลายจริงยินดีด้วยครับ โอ้โห
แล้วผมแล้วอย่างหนึ่งนะผมบอกเลยว่าให้รู้ไว้เลยว่าพระหล่อเนื้อแดงอ่ะ เอาว่าน้ำท่วมดีกว่าน้ำท่วมมีแดงกับเหลืองนะ รู้ใช่ไหมครับว่าพระ นะ กริ่งน้ำท่วมวัดสุทัศน์เจ้าคุณศรีสนที่ราคา 3-4 แสนอะ แดงก็น้อยกว่าเหลือง แดงก็แพงกว่าเหลือง อูเซนโบอ๋อใช่ถ้าอูเซนโบนี่
วิ่งเร็ว
วิ่งเร็วมันคริสเตียนโบอะ ใช่เอาขอคอมเมนต์พี่ณัฐวุฒิรู้เรื่องพระ ประมาณหนึ่งเลยแล้วก็มีอภินิหารกับพระมาก่อน นะครับทุก
โดยเฉพาะเนื้อแดงพระหล่อมีเสน่ห์จริง จัดเป็นพระพิธีใหญ่พิธีดีอนาคตไกลเจ้าคุณศรีสนเป็นประธานปลุกเสกประวัติชัดเจนที่มีสวยงาม
ขอบคุณครับ นี่
พี่ๆรวมตัวกันคิดถึงหลวงพ่ออุตมะทองคำครับ
ชั่วโมงนี้หลวงพ่ออุตมะ ต้องบอกว่าเห็นไหมนี่แค่5 วันหาของกันไม่ได้แล้ว ก็แปลกนะกระแสแรงขนาดนี้คนมีไม่ขายแปลกมาก นี่ฮะต้องบอกว่าอันนี้คือผิวเดิมจริงๆวางไม่ลงนะครับ โอ้
เนื้อแดงหรือเนื้อเหลืองพิจารณาความแท้ได้ อันไหนพิจารณาความแท้ได้ง่ายกว่ากันครับ
แดงสิครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะ คือพระดอกทองผสมนะ นี่เดี๋ยวหยิบมาหยิบองค์เมื่อกี้มาด้วย หยิบองค์เมื่อกี้มาด้วย
อ๋อ
แป๊บหนึ่ง
โอเค
แป๊บหนึ่ง ผมก็จะกราบเรียนเล่าให้ฟังว่า นะ พระเนี่ย ทองผสมอ่ะ หรือทองเหลืองเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในตารางธาตุไม่มีธาตุทองเหลือง ในตารางธาตุจะมีทองคำทองแดงสังกะสีเงิน นี่บลอด ตะกั่ว ก็ว่ากันไป นะแต่ไอ้เจ้าทองผสมอะหรือไอ้ทองเหลืองเนี่ยมันคือเอาโลหะสองอย่างมาผสมกันแล้วมันได้สีเหลือง
อืม
คือทองแดงกับสังกะสี ซึ่งสูตรการผสมทองแดงกับสังกะสีเนี่ย ในบ้านช่างหล่อเขาก็จะรู้ของเขา นะครับ คือไอ้ ทองแดงกับสังกะสีผสมกันมันได้เป็นสีเหลืองเหมือนทองคำ เขาจึงเรียกโลหะผสมได้ว่าทองผสม คือทองที่เกิดจากการผสม หรือทองเหลือง โอเคนะ เมื่อโลหะตั้งต้นคือทองแดงกับสังกะสีองค์ไหนที่ทองแดงมาก พระจะเป็นสีแดง สึกแล้วข้างในก็จะเหลือง ถ้าองค์ไหนสังกะสีมากกว่าทองแดงพระก็จะออกเป็นพลายผิวสีขาวที่เรียกพลายเงิน เข้าใจเลยพอฟังนี่จะเลยถ้าผสมกันได้เข้าที่พอดีก็จะได้สีเหลืองแล้วก็เป็นน้ำทองไง นั่นละ ดังนั้นการผสมโลหะเองจึงจะเกิดพระที่เป็นผิวแดงได้ขาวได้เหลืองได้ นะสมัยก่อนผสมกันเองพอในยุคที่มีการผสมทองเหลืองขายแล้ว สามารถซื้อทองเหลืองไปหล่อพระ แม้จะไปหล่อพระ นะกันเองจะไปหล่อพระบูชาตามวัดแล้วแต่ คนทำเก๊ก็ได้แค่ไปซื้อทองเหลืองจากร้านทองเหลืองที่เขาผสมได้ที่แล้วเนี่ยมาทำพระเก๊ มันก็เลยไม่มีทางจะออกเป็นสีแดง และก็ไม่มีทางจะออกเป็นสีขาว
อืม
แต่สมัยเนี้ยจากความที่ผมเนี่ยปากโป้งได้บอกในไลฟ์ประมาณ10 ปีที่แล้ว
อืม
มันก็เลยซื้อไอ้สเตทสตั
เอามาหลอก
งรูอ่ะ
อืม
เอาไปทำแต่ทำมาแล้วมันก็เก่าไม่เท่ากับก็ไม่เท่าของแท้แล้วก็ตัวพิมพ์ตัวอะไรมันก็ถอดมามันก็ไม่ได้นะมีชีวิตมีธรรมชาติเหมือนพระแท้
อืม
เนื้อเดิมพอเดิมเนื้อมันแดงไงจำได้ พี่ไม่ได้ปิดนี่ อ่ะโอเคนะดังนั้นก็สมเหตุสมผลได้ไหม ถ้าทองแดงมากกว่าแดงสึกใช้สึกข้างในก็เหลือง
ได้
อันนี้นะก็ทองแดงมากกว่าหน่อยแต่ข้างในก็เหลืองเห็นไหม เนี่ยข้างในก็เหลืองข้างนอกแดงอันนี้เหลืองเลย โอเคไหม ถ้าโอเคปา แม่ ได้มานี่พระสี่องค์เลยแบงค์เอ้ย
ชมหุ่นพยนต์หน่อยครับอาจารย์พี่ณัฐวุฒิ
ได้ หลวงพ่ออะไรเนี่ย
ถือว่าเป็นเกียรติกับวงตระกูลผมพี่อนิจจัง
ขอบคุณครับ
อาจารย์โอเปิดราคาให้ผมหน่อย <laughs> พี่อนิจจัง ก็เรียนไม่ดี
โอ้โหแล้วเนี่ยเนื้อเดียวกับพ่อทบ
แบ่งเท่าไหร่ครับองค์นี้
ยังไม่รู้หลวงพ่ออะไรเลยแบงค์แต่เนี่ยถ้าใครจะไปดูพ่อทบนะดูได้เลย หาที่ไม่ยากหรอกแต่ยังไม่ได้หาได้มาแต่ถ้าจะดูพ่อทบดูพ่อเขียนดูอันนี้ได้เลย
โอ้โห
นะเนื้อเดียวกับพ่อทบเลยนะพี่นิจัง
เหมือนเนื้อปอกลูกปืนครับ เหมือนหลวงพ่อทบวัดชนแดนเลยครับพี่ณัฐวุฒิ
เพียรนิจังอะไรถือว่าเป็นเกียรติกับวงตระกูลพี่พิมพ์คำนี้มานี่จี๊ดเข้าไปในใจผมเลยนะ
อย่าหาเดี๋ยวแพง
อย่าหาเดี๋ยวแพง
งานเดียวกับพ่อทบนาฝรั่ง
ใช่อะสิ เฮ้ยที่ไหนอะเนี่ย ดูง่ายด้วย คนแกะพระเป็นคนปิดเปิดราคาเลย คือพี่นิจังอยากได้เหรียญ พ่อปาน
ใช่เขาอยากได้เหรียญพ่อปานพี่เหรียญเนี่ย พี่จะเปิดเท่าไหร่
อ้าว ที่ไหนไม่รู้แล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วแบงค์เอ้ย เอางี้ไหม เราแบ่งให้เขาไป2 องค์เราจะได้ไม่ตกควาย เหลือไว้2 องค์ยังไงก็
พ่อแก้ววัดช้างเผือกเพชรบุรี
ฮะ
เฮียบอก
ใช่เหรอ
เอาแล้ว ด้านหลังยันมาอาอุด้วย
ใช่อย่างเดียวกับพระทบอ่ะ เอทำไมมาเป็นพ่อเปี่ยมอ่ะ พ่อเปี่ยมไหม
มาเลยครับกำลังยิงสว่านอยู่โอ้ย
แกะให้หน่อย ผมว่าเป็นพ่อเปี่ยมนะ เพราะว่าเนี้ยถ้าตัวแรกเนี่ยพ่อใช่ไหม สระเอปอปา เนี่ยพ่อเปี่ยมไหม
หลวงพ่อแก้ววัดช้างเผือกเพชรบูรณ์
ฮะ
หลวงพ่อแก้ววัดช้างเผือกเพชรบูรณ์
โอ้ถ้าเพชรบูรณ์เนี่ยใกล้เคียง เพราะอะไรไหมเพราะว่างานเดียวกับเพชรบูรณ์
พ่อแก้ว องค์เมื่อกี้อ่ะพ่อแก้วพี่
ฮะ
เหมือนจะเห็นว่าเขียนว่าพ่อแก้วอ่ะเมื่อกี้อันไหน อันก่อนหน้าเนี่ย จะมีอยู่อันหนึ่งอ่ะสระเอชัดเจนเลย
เนี่ยเหรอพ่อแก้วนะ
น่าเห็นป่ะคำว่าแก้วน่ะ
โอเค แล้วท่านองค์เดียวกันไหม
พ่อแก้วน่ะน่ะพ่อแก้วมันมาพี่
เอาล่ะมาแล้ว
ว่าแล้ว
ต้องบอกแล้วต้องพึ่งคนที่เล่นพระมาก่อนผม
พ่อแก้วช้างเผือกปี16พี่ประเสริฐจือเลี่ยง
สบายแล้ว พอแก้วัดช้างเผือกวัดช้างเผือกก็วัดที่สังขารของหลวงพ่อทบอยู่
ใช่ เสก
ตบมือกันหน่อยเร็ว
โอ้โหเสกพร้อมกับพ่อทบเลยครับ
ต้องเป็นที่แน่นอนแล้วล่ะ
โอ้โห
กว่าจะหาเจอ นี่
กินไหม
เห็นไหมความรู้ใหม่ๆแกะออกเลยเกิดขึ้นได้ทุกวัน นี่วัดช้างเผือกก็คือพ่อทบสังขารท่านอยู่ที่วัดช้างเผือกนะ
ใช่ใช่
กองวัดช้างเผือกก็ต้องขี่ช้างแล้วครับ
เท่าไรครับอาจารย์
ต้องพิธีเดียวกับพระพ่อทบแน่นอน
ใช่ อยากได้เลย
เอาหัวใจรัวๆมา
หัวใจรัวๆมาครับพี่
ผมเก็บไว้องค์ให้3 องค์
ซ่อมอีกก่อน
ต้องเปิดเท่าไหร่พี่โอนี้
นี่ อะไรนะ
พี่อันนี้จังบอกให้พี่เปิดราคาเปิดเท่าไหร่
เอา
องค์นี้เปิดเท่าไหร่
ฮะโอ้ยพ่อพี่พ่อปานเหรียญยังเปิดหลักหมื่นดิ
เท่าไหร่พี่
หลายหมื่น
หลายหมื่นอ่ะ
โอปันสุขนะนี่ นะครับวัดช้างเผือก นี่สังขารพ่อทบอยู่ที่วัดนี้ เอาไปองค์ละแบบเฟี้ยวๆเลยนะเอาไปองค์ละ 2,800
2,800
2,800 บาทในขณะที่พ่อทบฐานเตี้ยฐานสูง 3-4 หมื่น
มี4 องค์นะพี่นะ
3
อ๋อ3 องค์
เก็บไว้องค์ดิ
ปิด 2,800พี่นุ้ยเหลือ2 องค์นะครับพี่ พิมพ์ปิดแล้วตามด้วย2,800 บาทครับ
นี่ครั้งแรกในชีวิตผมที่ได้ด้วยนะ
เขาเล่นกันเป็นหมื่นนะจ๊ะ
หาใจเย็น
โอ้โห
แต่ปั่นผมก็ไม่สะเทือนหรอกเพราะผมเป็นคนอยากแบ่งให้จริงๆ
ปิด2,800พี่กิติศักดิ์พี่นุ้ยเหลืออีก1 องค์นะครับองค์สุดท้าย
ปั่นผมก็ไม่สะเทือนหรอกเพราะผมอยากให้จริงๆว่าเนี่ยอย่างเงี้ย นะ โห นะ วัดช้างเผือกวัดที่สังขารมาทบอยู่ที่นี่ เอา2 องค์ก็พอแล้ว